เอาแล้ว ดราม่าสนั่นกันอีกแล้ว ทั้ง สามสี่ คนล้วนเป็นผู้บรรลุนิติภาวะ ไม่รู้กี่ครั้งแล้ว น่าจะมีความคิดมากกว่านี้ วันพระมานั่งดื่มเหล้าเอะอะโวยวาย ประเด็นคือมาตั้งวงเหล้าในวันพระ วันที่พากันทำบุญเสร็จ ที่เจ้าของเก่าเป็นคนเก่าคนแก่ในหมู่บ้าน และมีพระคุณกับลุงและป้า ถึงเขาจะอนุญาตให้มานั่งนอนเล่นกินข้าวได้ แต่การที่มาตั้งวงสุมหัวกินเหล้ากันในเวลากลางคืน ถือว่าขาดซึ่งความเกรงใจ อย่าลืมว่าท้ายที่สุดแล้ว คนที่เขาเอาไปพูด พูดต่อๆกัน ว่า YouTube บ้านตะพลตั้งวงกินเหล้ากินเบียร์บนเถียงนาของผู้อื่น ได้แต่ภาวนาจิตให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แถวนั้นตามพวกคุณไปก็แล้วกัน ก็มีความคิดเห็นของ Facebook อีกท่านหนึ่ง ได้โพสต์ไว้ว่าวอน เอฟ ซี ลุงพลช่วยกันขับไล่สองคนนี้ออกจากกกอกทีค่ะ สร้างความเสื่อมเสียให้หมู่บ้าน ลบหลู่ผีบ้านผีเรือน สร้างความยุ่งยากลำบากใจให้ลุงพล จะเกิดปัญหาด้านการมั่วสุมผิดจารีตประเพณี ผัวเมียก็มีคาอกยังมาสร้างความอัปรีจันไร หลังเจ้าแม่ตะเคียนอันเป็นที่เคารพสักการะ เราลองมาฟังความคิดเห็นจากทางเน็ตกันบ้างค่ะ ตั้งชื่อสะพานเป็นพยานความอัปรีเหรอคะ สะพานซารีนาแอนโจ ถ้าไม่ใช้คำว่าสิ้นคิด ก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนแล้ว สะพานควรรื้อทิ้ง พวกสามตัวที่ทำอะไรด้านหลังเจ้าแม่ตะเคียน โสระพี อย่าให้มันพากันมาเป็นปลิงที่บ้านลุงเลยครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็นำความเดือดร้อนมาให้ลุงกับป้า ลุงกลับมาจากวัดแทนที่จะได้อาบน้ำนอนพักผ่อน ได้ยินเสียงผีเปรตก็ต้องออกไปดู ทำบุญมาแทนที่จะสบายใจ พวกมึงมีสมองกันไหม นั่นนำพาความเดือดร้อนให้ลุงชัดๆ เก็บหอยเก็บปูเก็บเต่ามาขาย หลอกให้ เอฟ ซี ซื้อปล่อยราคาสูง ยังหน้าด้านขอค่าดำเนินการปล่อยให้อีก รายละห้าร้อย หาประโยชน์จากชื่อเสียงของลุงทั้งนั้น นรกจะกินกระบาลมัน YouTube ผู้ชายที่อยู่กับสองตัวนี้ด้วย ให้เมียมาตามกลับบ้านไปได้แล้ว ถ่ายที่ไหนก็ชอบไปสร้างดราม่า ดึกดื่นค่ำมืด เหมาะไหม ที่จะมาจุดเทียนปาร์ตี้ที่กระท่อมกลางทุ่ง เขาเป็นใคร เป็นชาวบ้านกกอกหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ มาแอบแฝง หนับหนุนไล่ออกไปเลยค่ะ ไม่ชอบขี้หน้าสองตัวนี้มาตั้งนานแล้ว เหมือนจะนกสองหัวด้วย คาบเหยื่อไปปล่อยให้อีกบ้าน อยู่ตรงนั้นไม่มีใครคอยเตือนบ้างเลยหรือ เห็นละจุนจ้านมากด้วย ให้มันออกไปเลย ทั้งสามคนเลย ตาโจด้วย ไม่ชอบเลย จัดก่อนช่องอื่นๆเลย ไม่เคยชอบตาโจตั้งแต่ตอนติดตามร้านยำต่างๆและเกลียดคำพูด ปากหมาสั่งคนนั้นคนนี้แต่ตัวเองไม่ทำ เอายอดไลค์อย่างเดียว เกลียด ดูคลิปแล้ว ยายแม่ค้าพอมันเห็นลุงพล มันพูดว่าลุงพลขา ลุงพลทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ลุงพลแอบมากับสาว ลุงพลเลยพูดสวนกลับไป แอบมาที่ไหน มาตั้งหลายคน แฮชแท็ก น่าตบปากจริงๆ พูดหาเรื่องให้ลุงพลเสีย พูดออกมาได้ไงว่าลุงพลแอบมากับสาว แก่กะโหลกกะลาจริงๆ แบบนี้เหมือนมีจุดประสงค์อะไรบางอย่าง มีการบอกเราสามคน พี่โจเข้ากันดีมาก ถึงว่าไปตั้งวงกัน ไม่ทัน เกิดอะไรขึ้นคะ ไอ้โจมันนัดอีสองตัวนี้ไปจุดเทียนกินเบียร์กันที่กระท่อมหลังแม่ตะเคียน ลุงกลับมาจากทอดกฐิน ได้ยินเสียงอีเปิ้ลกรี๊ดกรี๊ดอยู่ในทุ่ง เลยตามไปดู ค่ำๆมืดๆ ถ้าติดสัตว์ควรไปเปิดโรงแรมค่ะ น่าสงสารลุงพล
แก้กันวะ
โจพาหนูมา โจพาหนูมาเด้อ
ใช่ครับ มีเห็นไฟ
หลังไม่ค่ะหลังไม่
ตำรวจมาเลยเหรอ ตรงนี้มีอะไรกันเนาะ
หลังไม่
เข้าพิธีแต่งงานกันเหรอ ตรงนี้มีอะไรกันเนาะทำไม
ส่วนตัวค่ะหลังไม่หลังไม่หลังไม่
บรรยากาศดีแท้ตรงนี้
น้ำน้ำน้ำ
ลุงพลคะลุงพลลุงพลขึ้นมาลุงพลจะเป็นแต่ไอ้ลุงพลจะหายละ
อะไรกันเนาะตรงนี้เนาะ
เก็บหน่อยอันไหนที่มองแล้วมันไม่ดูดีก็เก็บสิ
บีบ
เอา
มันเก็บยังไงเจ้ามาทีหลังเนาะไงเขาเก็บยังไงเนาะ
เจ้าก็จะถ่ายตัว
อย่าถ่าย บีบวับบีบวับเหลือเกิน เจ้ามาถ่ายเขาเออ
บีบฟาดบีบฟาดบีบฟาด
ขึ้นมาขึ้นมา
อะไรกันเนี่ยทำอะไรกัน
ใช่หัวค่ะใช่หัว
กันเลยนะ
โอ้ยโอ้ยไอ้เนี่ย
ธนวัฒน์ธนวัฒน์
มาใส่หัวค่ะใส่หัว
อ๋อกินข้าวกันนะครับ ข้าว
ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกลุ่มข่าวแฉครูจัดให้มาณที่นี้ค่ะ